มุ่งสร้างสังคมคุณภาพบนพื้นฐานความรับผิดชอบร่วมกัน โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะกรมแรงงานและสวัสดิการสังคมนะคะได้มีอายุ สามสิบห้า ปี และก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ สิบเอ็ด ปีรวมแล้วก็ สี่สิบหก ปีค่ะ และในวันนี้นะคะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้มีการจัดงานวันครบรอบ สิบเอ็ด ปีขึ้น โดยมีการทำบุญทางศาสนา แล้วก็มีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง รวมไปถึงมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับ สิบเอ็ด องค์กร ซี เอส อาร์ นำพาพมสู่ความสุขค่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศภายในงาน แล้วก็ฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีไปชมกันเลยค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขึ้นเป็นผู้มอบประกาศเกียรติคุณแก่ สิบเอ็ด องค์กร
วันนี้ดิฉันรู้สึก ภูมิใจ ที่ เห็นการเติบโตของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเราถือว่า ครบรอบ สิบเอ็ด ปี แต่ถ้าเรามาย้อนหลังประวัติของความเป็นมาของกระทรวงการพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์นั้น ก่อนหน้านั้นเราเรียกว่ากระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ซึ่งมีมานานแล้วนะคะ การดูแลสวัสดิการสังคมนั้น ถ้าบวกกับ สิบเอ็ด ปีนี้ก็เป็น หกสิบสี่ ปี
สิบเอ็ด ปีนะคะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเราถือว่าเป็นปีที่สำคัญที่จะต้องขับเคลื่อน ให้ ภาครัฐเอกชนประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นก็ได้มอบนโยบายนะคะให้ ทางกระทรวงรับรุกรวดเร็วสิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะต้องมีส่วนร่วมนะคะเพราะปัญหาสังคมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องทำงานด้านบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทุกกระทรวงต้องมีส่วนร่วมและแน่นอนที่สุดนะคะบริษัทหรือภาคเอกชนองค์กร เอ็น จี โอ นะคะก็มีส่วนร่วมวันนี้เราก็มีองค์กรนะคะที่มาร่วมแล้วก็ทำกิจกรรมอันเป็นกุศลนะคะซึ่งเราถือว่า เป็นผู้ที่บุกเบิกแล้วก็เป็นผู้ที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมถึง สิบเอ็ด องค์กรด้วยกันนั้นก็อยากที่จะเชิญชวนบริษัทห้างร้านหรือองค์กรต่างๆนะคะมาร่วมกันสร้างกุศลแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะตรงนี้นั้นเชื่อมั่นว่า ทุกคนนะคะถ้าเรามีจิตอันเป็นกุศลแล้วเราช่วยเหลือสังคมร่วมกันเนี่ย ปัญหาสังคมก็จะหมดสิ้นไปนะคะก็ขอ เชิญชวนทุกคนด้วยนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนประชาชนเนี่ยเราควรจะจับมือกันและบูรณาการร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาสังคมเพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศค่ะนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นนโยบายที่ดีอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าการขับเคลื่อนซึ่ง ต้องมีส่วนร่วมก็คือการบูรณาการเนี่ยมิฉะนั้นเนี่ยกระทรวงการพัฒนาสังคมไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ โดย กระทรวงเดียวนะคะทุกกระทรวงต้องมีส่วนร่วมนะคะตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยท่านก็ต้องการที่จะเห็นการบูรณาการร่วมกันนะคะตรงนี้ค่ะก็คือการที่เราจะต้องให้ทุกทุกกระทรวงเนี่ยได้ร่วมทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็ก็แน่นอนที่สุดนะคะบริษัทห้างร้านหรือองค์กร เอ็น จี โอ ขณะนี้ก็เข้ามาร่วมทำงานกับเราด้วยนะคะแล้วก็ประชาชนต้องมีส่วนร่วมด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้การพัฒนาเนี่ยเราก็จะต้องพัฒนาเอ่อเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่จะต้องพัฒนาตั้งแต่ ยังอยู่ในท้องนะคะจนกระทั่งคือเราทางกระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยต้องดูแลดูแลตั้งแต่อยู่ในท้องแรกเกิดนะคะเป็นเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายค่ะนั่นก็คือภาระหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะนอกจากปัญหาในเรื่องการพัฒนาสังคมเนี่ยนะคะเราก็จะต้องเราก็ยังมีงานของการเคหะแห่งชาตินะคะที่จะต้องเอ่อมีภารกิจที่จะต้องดูแลผู้มีรายได้น้อยที่ให้เขามีบ้านมีที่อยู่อาศัยมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและก็แน่นอนนะคะในส่วนของเอ่อทางด้านค้ามนุษย์ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งของประเทศซึ่งนั้นก็ได้ พูดเสมอว่าปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยมันเป็นระดับชาติแล้วก็ค้ามนุษย์เนี่ยเป็นค้ามนุษย์ข้ามชาติเพราะฉะนั้นผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยอยู่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในประเทศต่างๆด้วยเพราะนั้นการทำงานเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติงานร่วมกันกับองค์การสหประชาชาตินะคะ เอ็น จี โอ แล้วก็ ในส่วนของต่างประเทศด้วย สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะต้องมีบทบาทสำคัญกระทรวงการต่างประเทศนะคะหรือว่ากระทรวงยุติธรรมกระทรวงแรงงานทุกๆกระทรวงเนี่ยค่ะเป็น มีความหมายอย่างยิ่งนะคะที่จะทำงานในเรื่องของการค้ามนุษย์และแน่นอนที่สุดนะคะในองค์การสหประชาชาติก็เช่นเดียวกันซึ่งเราก็ต้องจับมือเขาเพื่อที่จะให้ปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยหมดสิ้นไปก็คือการที่ ดำเนินการนะคะจับกุมหรือดำเนินการเอาผิดกับผู้กระทำความผิดนะคะถึงต้นตอก็คือทั้งคนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
ปัญหาเดียวกันนี้ค่ะในของการค้ามนุษย์แต่ว่าเราก็เข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วท่านมองว่าการเข้าของเรื่องที่มันใกล้ยิ่งขึ้นนะคะจะทำให้ปัญหานี้เพิ่มมากขึ้นหรือว่า
ค่ะตรงนั้นก็มันก็มีส่วนนะคะเพราะว่าปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ย จะต้องให้ หน่วยงานภาครัฐเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็คือตม.นะคะแล้วก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยค่ะจะต้องให้การกวดขันในเรื่องของแบ็คลิสต์กับต่างชาตินะคะหรือตำรวจสากลให้รู้ว่า ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค้ายาเสพติดข้ามชาติหรือค้ามนุษย์ข้ามชาติเนี่ยเขาจะมาแฝงอยู่ในลักษณะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีรายชื่อผู้กระทำความผิด ระหว่างประเทศเนี่ยให้ชัดเจนแล้วก็กวดขันในเรื่องนี้ค่ะเพราะเพราะการเดินทางเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเราก็มีชื่อแล้วก็มีประวัติต่างๆตรงนี้ฉันเชื่อมั่นว่าถ้าเราเอาจริงเอาจังนะคะปัญหาการค้ามนุษย์ก็สามารถจะหมดเป็นสิ้นไปได้ค่ะ
เฉพาะในส่วนของกระทรวงเองเราเตรียมมาตรการอะไรรองรับพิเศษไหมคะ
ในในส่วนของการค้ามนุษย์หรือภาพรวม จริงๆแล้ว ในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราก็เป็นเสาหลักเสาหนึ่งนะคะของ เสาของสังคมเรามีทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคงด้วยเพราะฉะนั้นความเตรียมพร้อมเนี่ยก็เต็มร้อยอยู่แล้วที่กระทรวงการพัฒนาสังคมจะต้องเป็น ต้นแบบแล้วก็เป็น กระทรวงหลักที่จะต้อง มีการขับเคลื่อนในเรื่องประชาคมอาเซียนร่วมกับแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงทางด้านสังคมค่ะ
ค่ะท่านรัฐมนตรีนะคะท่านก็ได้กล่าวถึงความสำคัญในวันนี้รวมไปถึงฝากความห่วงใยไปยังประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยค่ะและในช่วงหน้านะคะข่าวบริการของเราก็เป็นข่าวเตือนภัยสำหรับผู้ที่ชอบใส่ทองล่อใจโจรนะคะและอีกข่าวก็เป็นงานแถลงข่าวเทศกาลดนตรีครั้งประวัติศาสตร์ริมหาดแม่รำพึงพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
เราได้รับแจ้งเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ ร้านขายของชำบริเวณหน้าโรงงานซาบีน่าครับ ก็ต่อมาภายหลังทราบว่า เจ้าของร้านซึ่งเป็นคุณพ่อครับของผู้เสียหายที่ถูกกระชากสร้อยนั้นถึงแก่ความตายนะครับ เราได้ตรวจสอบแล้วก็พบว่าคนร้ายนั้นได้มาหนึ่งคนนะครับทำทีมาซื้อของแล้วก็พยายามจะกระชากสร้อยของ ลูกสาวเจ้าของบ้าน ลูกสาวเจ้าของบ้านร้องคุณพ่อที่อยู่ด้านหลังก็เลยออกมาก็เกิดการต่อสู้แล้วก็คนร้ายใช้มีดที่เตรียมมาแทงที่ หน้าอกนะครับก็เป็นที่น่าเสียใจเลยว่าแทงสองครั้งไปถูกบริเวณสำคัญพอดีก็ถึงแก่ความตายนะครับ ตอนนี้เราได้รูปพรรณของคนร้ายจาก จากบริเวณที่เกิดเหตุนะครับก็น่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกับรถจักรยานยนต์สีดำหรือสีน้ำเงินแบบสภาพเก่ามุ่งหน้าไปทางบ้านคำบอนนะครับก็ชุดสืบสวนก็ได้ติดตามไปแล้วนะครับก็คาดว่า เราจะได้คนร้ายในเร็ว ก็ฝากเตือนว่า บริเวณที่เกิดเหตุนั้นสำคัญมากนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นช่วยกันเป็นหูเป็นตาอะไรที่ผิดปกติช่วยกันสังเกตจดจำนะครับแล้วก็ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็พยายามใส่อย่าง ระมัดระวังนะครับอย่าโชว์ จะทำให้เป็นบ่อเกิดของ ความอยากของคนร้ายที่จะมาก่อเหตุครับ
เครื่องดื่มตราช้าง Present Flick Fun Fest Music Festival Volume หนึ่ง ตอนสายลมเสียงเพลง ครื้นเครงริมหาด ร่วมเปิดประสบการณ์ความสนุกครั้งใหม่ไปกับเวนวัชราวลี สิงโตนำโชค ฟลัว อี ที ซี Scrub ลิปตา Tattoo Color ส้มอมรา บุดเดอร์เบรส สิงห์เหนือเสือใต้ และโจอี้บอย พร้อมดีเจสุดมัน เสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน ริมหาดแม่รำพึงจังหวัดระยอง สรรสร้างงานโดย บริษัทแม็กซี่พาวเวอร์มีเดียจำกัด บัตร หนึ่งพันสองร้อย บาท ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด แปด หก สี่
แล้วเจอกันที่ระยองอย่าพลาด
สวัสดีครับ ผมเฉลิมราชนีวงศ์ศิริครับ กรรมการผู้จัดการ Maxi Power Media นะครับ แล้วก็วันนี้
ผมกิตติขมแสนยาธรรมนะครับ
นะครับผมเราสองคนอยากที่จะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาร่วมในส่วนของงาน มหกรรม festival คุณกิติ มหกรรม festival ที่เรียกว่าเท้าแตะทรายนะครับที่ใหญ่ที่สุดในทะเลอ่าวไทยฝั่งภาคตะวันออกนะครับชื่อว่า Freak Fun Fest Music Festival สอง พฤศจิกายนครับแพ็คกระเป๋าชวนเพื่อนมาฟินได้เลยครับหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองในงานมีอะไรบ้างครับคุณกิติ
ครับ ก็จะมีศิลปินมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสครับ ลิปตา แทททู อี ที ซี โจอี้บอย ส้มมอเวลา แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับวัยรุ่นจริงๆ ก็คือกลุ่ม วี อาร์ โซ จะมาร่วมงานเราด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับจุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ก็เราอยากที่จะประชาสัมพันธ์หาดแม่ลำพึงของเรานะครับ ที่เป็นชายหาดที่สวยงาม แล้วก็น่าเล่นไม่แพ้ที่ใดๆเลยนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อ แต่ถ้าเกิดลองมาแล้วเราเชื่อว่าจะติดใจแน่นอนนะครับ
จะบอกว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ขออนุญาตเอาใหม่นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ถ้าใครอยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอฟ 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 คอนเสิร์ต นะครับ หรือว่าจะ search คำว่า Freak Fun Fest Concert ใน Facebook Fanpage ก็ได้ รับรองว่าจะมีกิจกรรมในนั้นนะครับ นอกจากสไลเดอร์ลมยักษ์ที่จะให้ทุกคนเล่นฟรี นอกจากปาร์ตี้โฟมที่จะให้ทุกคนเล่นฟรี นอกจากศิลปินอีกเยอะแล้ว ห้องน้ำห้องท่าอาหารการกินที่จอดรถรวมไปถึงความปลอดภัยเพียบพร้อมเลยทีเดียวครับ รับรองว่ามาสนุกมาชิลมาฟินกัน หาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองทะเลหน้าหนาวสนุกแน่นอนเลยนะครับ
ครับ แล้วก็การมาการเดินทางนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ จากกรุงเทพก็เดินทางชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงนะครับ ก็จะเป็นทาง สิบ เลนนะครับ ฝั่งละ ห้า เลน ก็เรียกว่าคุณมาเถอะ ฝั่งคุณมี ห้า เลนอ่ะ คุณมาได้เรื่อยๆ ไม่มีการสะดุดหรือติดขัดอะไรนะครับ เรื่องความปลอดภัยก็ อ่า เราจัดทีมงานไว้พร้อมทีเดียวครับเรียกว่าเป็นทีมงานความปลอดภัยระดับประเทศ
เยอะครับเยอะ
แล้วก็สำหรับงานคอนเสิร์ตเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการมาระยองในครั้งนี้ อ่า ไม่จำเป็นว่าจะต้องพุ่งโฟกัสมาที่งานคอนเสิร์ตอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วระยองเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับ แถวนั้นไม่ว่าจะเป็นอุทยานเขาแหลมย่านะครับ หรือว่าจะเป็นระยองรีสอร์ท เป็นตำนานป่า เป็นร้านอาหารแหลมเจริญที่มี สาขาแรกเริ่มที่ระยองของเราเหมือนกันนะครับ
ใจของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากที่จะให้คนไทยเที่ยวเมืองไทยด้วยกันนะครับเป็นนโยบายของททท.อยู่แล้วด้วยการท่องเที่ยวใหม่หัวใจไทยนะครับท่องเที่ยวไทยหัวใจใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ ทุกๆท่านออกมาเที่ยวกันที่จังหวัดระยองระยองใกล้ๆแค่นี้เองครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลจากกรุงเทพมหานครเดินทางสบายอาหารอร่อยแล้วก็ทะเลสะอาดด้วยนะครับยังไงอยากให้มาร่วมกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวระยองครับออกมานะครับมาสนุกกันสองพฤศจิกายนย้ำอีกครั้งครับวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายนทะเลหน้าหนาวสนุกกว่าที่คุณคิดครับฝากไว้ด้วยครับ Freak Fun Fest ครับ
Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ งานนี้นะครับก็ขอนำเรียนนะครับว่าระยองว่าเราเนี่ยหลังจากที่ได้รับประสบในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของน้ำมันดิบรั่วไหลที่เกาะเสม็ดเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็ทำให้ระยองบ้านเราเนี่ยนะครับก็ประสบปัญหาในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดีนะครับการเข้าพักโรงแรมต่างๆเหล่านี้นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับและการท่องเที่ยวระยองและทุกภาคส่วนเนี่ยได้มีส่วนร่วมกันประชาสัมพันธ์นะครับระยองให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไปแล้วณวันนี้นะครับระยองว่าเราเนี่ยกลับสู่สภาวะ ค่อนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งทางจังหวัดเองก็อยู่ในช่วงของการเยียวยานะครับนับจากนี้ไปนะครับระยองว่าเราจะกลับสู่ภาวะปกติที่ขอเชิญชวนครับทุกท่าน มาระยองนะครับและโอกาสนี้ก็ได้มีการจัดคอนเสิร์ต เรียกว่ามินิคอนเสิร์ตกันที่หาดแม่ลำพึงซึ่งหาดแม่ลำพึงนั้นก็อยู่ในส่วนของใกล้กับตัวเมือง นะครับแล้วก็สถานที่กว้างขวางที่จอดรถก็สะดวก องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้มีดำริจัดงานนี้ขึ้นมาก็สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดระยองโดยท่านวิชิตชาติไพศิษฐ์นะครับในเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาและสร้างภาพลักษณ์เรื่องของการท่องเที่ยวระยอง นะครับงานนี้ก็จัดขึ้นก็หวังว่าทุกท่านจะมาเที่ยวระยองให้ความไว้วางใจว่าอาหารก็ดีทะเลก็ดีระยองพร้อมที่จะให้การบริการพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
เครื่องดื่มตราช้าง Present Flick Fun Fest Music Festival Volume หนึ่ง ตอนสายลมเสียงเพลงครื้นเครงริมหาดร่วมเปิดประสบการณ์ความสนุกครั้งใหม่ไปกับเวนวัชราวลี สิงโตนำโชคฟลัว อี ที ซี Scrub ลิปตา Tattoo Color ส้มอมรา บุดเดอร์เบรส สิงห์เหนือเสือใต้ และโจอี้บอย พร้อมดีเจสุดมันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน ริมหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองสรรสร้างงานโดยบริษัทแม็กซี่พาวเวอร์มีเดียจำกัดบัตร หนึ่งพันสองร้อย บาทที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด แปด หก สี่
แล้วเจอกันที่ระยองอย่าพลาด
ค่ะเทศกาลดนตรี Flick Fun Fest Music Festival Volume หนึ่ง ตอนสายลมเสียงเพลงครื้นเครงริมหาดนะคะก็ถือว่าเป็นการจัดครั้งแรกที่ริมหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะก็มีศิลปินและดีเจชื่อก้องของเมืองไทยไปร่วมงานหลากหลายทีมเลยเลยค่ะรับรองได้ว่างานนี้มันสุดยอดจริงๆเพียงดิฉันพูดได้เท่านี้นะคะแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปก็คงอยากจะไปกันแล้วนะคะก็ขอเชิญชวนด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้านะคะกลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ปุจฉา
วิสัชนา
การทำบุญที่จะได้บุญจริง ๆ ควรทำอย่างไรครับ
อืมทำกับบุญญาเขตังโลกัสสาติ ทำกับผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นบุญญาเขต แล้วผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญและบุญญาเขตก็คือ ผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ ผู้ที่มีศีล เหมือนกับมีคนเขาพูดว่าไปไหนถามเขาว่าไปไหนมาไปทำบุญไปที่ไหนบ้านพักคนชรา ไปไหนมา ไปทำบุญ ไปเลี้ยงเด็กกำพร้า ไปไหนมาไปทำบุญ ไปปล่อยปลา อย่างนี้ไม่ใช่เรียกทำบุญนะ เพราะว่าปลาไม่ได้มีศีล บ้านพักคนชราคนชรามีศีลกี่ข้อ เอาถ้ามีศีลมากกว่าเด็กกำพร้าก็ถือว่าศีลข้อหนึ่งก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญละ ถ้าขอทานให้เราไปให้เงินขอทานแล้วขอทานตบัดสัตว์ไม่มีศีล ก็ไม่ถือว่าทำบุญนะ เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยที่นี้ท่านเอาศีลเป็นประมาณ เอาศีลสมาธิและปัญญา บุญญาเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า กำชับไว้เลยว่าไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าคือผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญนั้นต้องมีศีลสมาธิและปัญญา
โลภ โกรธ หลง เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ มีวิธีการเจริญสติอย่างไรจึงจะพ้นทุกข์ครับ
อืม โลภโกรธหลงก็เป็นสาเหตุของความทุกข์มันไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะ โลภโกรธหลงก็เป็นสาเหตุของความทุกข์ได้ใช่แต่มันมีชาติปิทุกขาชราปิทุกขังมรณังปิทุกขา มีการเกิด การแก่ ความเจ็บแล้วก็ความตายก็เป็นทุกข์ โลภโกรธหลงไม่ใช่แค่ความทุกข์ไม่ใช่สาเหตุอย่างเดียว มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย แล้วก็มีความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจ ก็เป็นสาเหตุของความทุกข์ ทีนี้ไอ้โลภโกรธหลงเนี่ยมันเป็นทุกข์จรนะ เพราะว่ามันเป็นแขกแปลกหน้า แต่ไอ้ชาติปิทุกขามรณังปิทุกขังเนี่ย ไอ้ความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเนี่ยมันเป็นทุกข์ประจำนะ
พวกนี้คือคือที่ทำเสร็จแล้วฮะ
อ๋อ
จะมีเสร็จแล้วอยู่ ต้องเก็บเอาไว้อ่า
อ๋อ ต้องเก็บอย่างดีเลยนะเนี่ย
ครับผม <laughs> เอาเอาวางพาดนี่ก็ได้โต๊ะ หัก
อันนี้รายละเอียดต่างๆ
อันนี้คือคือเสร็จแล้วครับ
โอ้ สวยงามมาก
ครับ จะจะเห็นว่ามันจะลึกมากครับ
ฮะ
ครับ
อันนี้ต้องขุดลงไปเลย
ใช่ครับ
โอ้โห รายละเอียดนี่สุดยอดมากเลย
เป็นภาพลักษณะคล้ายๆนูนนูนสูง
ฮะ
ครับ
อันนี้คือ
แต่ไม่ไม่ถึงกับสูงมาก
ฮะ
ครับ ภาพนี้ก็เหมือนกันฮะ
อันนี้หลังจากนี้แล้วเนี่ย เราเราจะต้องไปลงสีอะไรอีกไหมฮะ
ครับลงสีครับ
ลงสีเนี่ย อ่า ช่างทำสีเนี่ยจะต้อง อ่า ลงเป็นมิติอีกมิติหนึ่ง
อ่าฮะใช่ครับคือแล้วแต่แล้วแต่ทางหลวงปู่อยากได้ว่า จะลงสีธรรมชาติหรือว่าสีเนื้อไม้
อ๋อ ถ้าสีเนื้อไม้ก็คือเหมือนทาชะแลก
ถ้าสี ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าสีธรรมชาติก็ลงเป็นสีเป็นช้างเป็นสีช้างเป็น
อ๋อ เป็นเป็นสีธรรมชาติเลย
สีเขียวใบไม้
เห็นเห็น
ใช่ครับ
เห็นเลย ขึ้นมิติขึ้นมาอีกเลย
ใช่ครับ
อืม
ค่ะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็มีกิจกรรมดีๆมากมายค่ะตลอดจนในเรื่องของการเตือนภัยนะคะข่าวที่เราให้คุณผู้ชมได้ชมไปก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ที่ชอบใส่ทองนะคะดิฉันก็อยากจะขอฝากเตือนทุกๆท่านนะคะถอดเก็บไว้ที่บ้านดีกว่าปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สินของคุณแน่นอนค่ะและงานแถลงข่าวเทศกาลดนตรีริมหาดแม่รำพึงนะคะงานนี้ก็น่าไปเที่ยวมากๆค่ะทั้งนี้นะคะทางคณะผู้จัดงานและประชาสัมพันธ์ของจังหวัดระยองได้เชิญชวนให้รายการของเรานั้นไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะเราก็จะนำภาพบรรยากาศมันๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องราวดีๆอยากให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมก็สามารถส่งเรื่องเข้ามาได้ที่อีเมลหรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ